สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ออโรเคิลแม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจนะในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม กดแชร์แล้วก็ทุกๆการปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิป สัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปเรื่องเล่าความรัก ชื่อตอนว่าระลึกชาติ คลิปเรื่องเล่าความรัก เล่ามาจากเค้าโครงเรื่องจริง แต่ชื่อตัวละครนะคะ สมมุติขึ้นมาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ เจ้าของเรื่องราวแต่อย่างใด เรื่องเล่าความรักระลึกชาติ คุณชบาเป็นลูกสาวของเศรษฐีคู่หนึ่ง คุณพ่อคุณแม่ของคุณชบาเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ มีทรัพย์สินมากมาย คุณชบาเนี่ยเป็นลูกสาวคนเดียว ทรัพย์สินทั้งหมดธุรกิจทั้งหมด แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องทำการสืบทอดสานต่อธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่ คุณชบาเป็นสาวสวย รูปร่างหน้าตาดี ผิวพรรณดีหุ่นดี แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนสงสัยข้องใจ และมองว่าเป็นเรื่องแปลก ที่ผู้หญิงสวยอย่างคุณชบาเนี่ยครองตัวเป็นโสด ตั้งแต่คุณชบาเกิดจนถึงช่วงกลางคน อายุ 30 ปี คุณชบาไม่เคยมีแฟน ไม่เคยมีคนรักเลย แม้แต่คนเดียว คุณพ่อคุณแม่ของคุณชบาเริ่มกังวลใจ กลัวว่าลูกสาวเนี่ยจะขึ้นคาน จะขายไม่ออก จะไม่มีสามีนะมาช่วยสานต่อสืบทอดกิจการ จะไม่มีทายาท จะไม่มีหลาน คุณชบาเองปฏิเสธ ทุกการนัดเจอหรือทุกการออกเดทกับผู้ชายทุกคนที่คุณพ่อคุณแม่หาให้ เธอให้เหตุผลว่าเธอไม่ชอบ อย่าบังคับจิตใจ เมื่อเธอเจอคนที่ถูกใจ เธอจะพามาให้รู้จักเอง ตั้งแต่เธอเด็กๆ เริ่มจำความได้ เธอมักฝันถึงผู้ชายคนหนึ่ง ในภาพความฝันนั้น เป็นยุคสมัยโบราณ เธอมักจะเห็นผู้ชายที่ แต่งตัวเหมือนกับนุ่งโจงกระเบน แต่ไม่ใส่เสื้อ แต่ตัวของเธอนั้น ใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ที่ดูสวยดูหรูดูดี มีเครื่องประดับมากมาย เธอมักฝันถึงผู้ชายคนนั้นบ่อยๆ ในสถานการณ์ของความฝันเรื่องราวเหมือนชายหนุ่มคนนั้นเป็นทาส ที่อาศัยอยู่ในเรือนของเธอ ความฝันของเธอเนี่ย เธอมักฝันว่า เธอรักผู้ชายคนนั้น แต่ผู้ชายคนนั้น พูดกับเธอปฏิเสธเธอเสมอ และก็พูดในลักษณะว่าผู้ชายคนนั้นเป็นแค่ทาสที่ไม่มีความเหมาะสมคู่ควร เวลาฝันถึงผู้ชายคนนั้น มักจะร้องไห้ออกมาด้วยจนสะดุ้งตื่นทุกครั้ง ภาพชายคนนั้นติดตาเธออยู่เสมอจนเธอโตเป็นสาว ความฝันเนี้ยไม่ได้เลือนลางจางหาย เธอยังฝันอย่างนี้อยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะคืนวันโกนและคืนวันพระ เธอไม่รู้ว่าผู้ชายในความฝันคือใคร ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร และเขาเป็นอะไรกับเธอในเหตุการณ์ในความฝัน เธอรู้แต่ว่าในความฝันนั้นเธอรักผู้ชายคนนี้ และตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด ความสัมพันธ์ที่ไม่อาจจะรักกันได้ ความฝันเนี้ยยิ่งโตขึ้น เธอยิ่งอยากจะหาคำตอบขึ้นทุกที ว่าสิ่งที่เธอฝันนั้น ผู้ชายในความฝันนั้นคือใคร ผูกพันอันใดกับเธอ คุณชบาอยากจะรู้คำตอบนี้ หลายครั้งที่เธอพยายามหาคำตอบ ด้วยการไปดูดวงกับพระเกจิชื่อดังที่ดูดวงชะตาหรือสามารถนั่งญาณวิปัสสนาระลึกชาติได้ ครั้งหนึ่ง มีเกจิอาจารย์ท่านหนึ่ง นั่งสมาธิเข้าไปในฌานสมาธิ และเล่าให้คุณชบาฟังว่า ในอดีตสมัยกรุงศรีอยุธยา คุณชบาเนี่ยเป็นลูกสาวของเจ้าเมืองเมืองหนึ่ง คุณชบาเองเป็นคุณหนูผู้สูงศักดิ์ แต่เกิดมารักกับทาสในเรือน ชายคนนั้นไม่อาจเอื้อม ไม่กล้าที่จะทำการสิ่งใดเกินกว่าความเป็นทาสในเรือน แต่ก็ไม่มีใครที่จะฝืนโชคชะตา หรือฝืนบุญกรรมได้ ครั้งหนึ่งเหตุการณ์ในอดีตชาติ คุณชบากับทาสในเรือนนั้น เกิดความรัก เกิดความผูกพัน จนได้เสียกัน คุณชบารักทาสคนนั้น และทาสคนนั้นก็รักคุณชบาด้วยใจที่ซื่อสัตย์มั่นคง แต่เป็นความรักต้องห้าม ไม่อาจที่จะให้ใครล่วงรู้ความลับนี้ได้ จนมาถึงเหตุการณ์ ที่ไม่สามารถจะปิดบังความรักที่เป็นความลับนี้ได้ต่อไป คุณชบาตั้งท้อง คุณชบาไม่เคยคิดที่จะหนีความจริงนี้ คุณชบาและทาสชายคนนั้น ยอมรับเปิดเผยกับเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่ ถึงความผิดพลาดนี้ บทสรุปของความรักนี้ คุณชบาถูกจับให้แยกจากชายคนรักผู้เป็นทาสในเรือน ชายคนรักถูกโบยตี โดยที่ไม่ได้นับจำนวนครั้ง ตีจนสลบ พอสลบแล้ว ก็เอาน้ำสาดให้ฟื้นขึ้นมาใหม่ แล้วก็ถูกโบยตีอย่างหนักจนสลบ ทำแบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า จนทาสในเรือนทนความเจ็บปวดไม่ไหว สิ้นใจตาย คุณชบาในอดีตชาติเจ็บปวดมาก ที่รู้ว่าพ่อกับแม่ฆ่าชายอันเป็นที่รักของตน หลังจากนั้นความเศร้าโศกเสียใจ ก็ทำให้คุณชบาตรอมใจ ไม่ทานข้าว ไม่พูดไม่จากับใคร ได้แต่นอนร้องไห้ทั้งๆที่ยังตั้งครรภ์อ่อนๆ คุณชบาเริ่มล้มป่วย และก็เสียชีวิตในที่สุด โลกของการตรอมใจนั้นมีอยู่จริง คุณชบาเสียชีวิตตายทั้งกลม เธอกับลูกไม่มีโอกาสที่จะได้มองเห็นแสงสว่างของวันใหม่อีกต่อไป นี่คือเรื่องราวที่พระเกจิอาจารย์เล่าและสื่อสารให้คุณชบาฟังในปัจจุบันชาติ คุณชบาได้รู้แล้วว่าเหตุใดหัวใจของคุณชบานั้น จึงไม่เคยคิดที่จะมองหา หรือไม่เคยถูกตาต้องใจชายคนใด ไม่เคยมีความรู้สึกว่าอยากจะมีความรักกับใคร หัวใจเฝ้าแต่รอคอย ปรารถนาที่จะรอคอย คู่ที่พลัดพรากจากกันอย่างเจ็บปวดหัวใจ นี่เป็นเรื่องราวที่เป็นความลับ ที่คุณชบาเก็บซ่อนเอาไว้ในหัวใจ จนอายุ 30 ปี จนมาถึงวันหนึ่ง วันนั้นคุณชบาจะต้องเดินทางไปประชุมกับลูกค้าผู้ร่วมธุรกิจที่ต่างจังหวัด คุณชบาพอรู้บ้างแล้วจากคำบอกเล่าของเด็กในบ้าน ว่าจะมีคนขับรถคันใหม่ เป็นคนขับรถประจำตัวประจำรถคันที่คุณชบาจะต้องเดินทาง เช้าวันนั้นเป็นวันแรกที่คุณชบาได้เห็นหน้าคนขับรถคนใหม่ ปราโมทเป็นคนขับรถคนใหม่ ทันทีทันใดที่คุณชบาเห็นหน้าปราโมท ปราโมทยกมือไหว้กล่าวสวัสดี เหมือนกับลูกจ้างที่แสดงความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้เป็นนายจ้าง คุณชบาตกใจแทบจะเก็บอาการไว้ไม่อยู่ เมื่อชายที่อยู่เบื้องหน้า คนขับรถคนใหม่นั้น คือชายที่มีหน้าตาละม้ายคล้ายกับชายในฝันที่เธอฝันมาครึ่งชีวิต ผมชื่อปราโมทครับ ชายคนนั้นยกมือสวัสดีพร้อมกับแนะนำตัวกับคุณชบา คุณชบารวบรวมสติ และพูดออกไปว่าสวัสดี และเธอก็ไม่ได้พูดสิ่งใดตอบกลับและนิ่งเงียบไปตลอดทาง มีแต่คำถามมากมายอยู่ในหัวใจเต็มไปหมด เธอไม่รู้ว่าชายคนนี้ จะใช่ชายที่เคยเป็นคู่รักจากอดีตชาติหรือไม่ มีแต่คำถาม มีแต่ความสงสัย มีแต่ภาพในความฝันที่ชัดเจนอยู่ในหัวสมอง มีแต่ความรู้สึกที่วนเวียนอยู่ในหัวใจ เธอรู้สึกแปลกประหลาดมาก เธอไว้ใจคนขับรถคนใหม่คนนี้อย่างมาก ถึงแม้เป็นการเดินทางร่วมกันครั้งแรก เหมือนชายคนนี้จะรู้ใจคุณชบาไปเสียทุกอย่าง ตลอดการเดินทางมีแต่ความเงียบสงบ ปลายทางของคุณชบาอยู่ที่จังหวัดระยอง เริ่มเข้าใกล้เขตเมืองระยอง คุณชบาจึงได้รวบรวมสติ และถามปราโมทไปว่า เป็นคนที่ไหนล่ะ ผมเป็นคนอยุธยาครับ มาสมัครงานตามคำแนะนำของเพื่อน จึงได้งานนี้ คุณแม่ของคุณชบาเป็นคนรับผมเข้าทำงานนี้ครับ ปราโมทตอบคุณชบาด้วยน้ำเสียงที่สุภาพอ่อนโยน คุณชบาถามปราโมทถึงเรื่องส่วนตัว แล้วมีครอบครัวหรือยังล่ะ ผมยังไม่มีครอบครัวครับ ผมโสดอยู่ตัวคนเดียว ลำพังตัวผมเองจะเลี้ยงดูตัวเองยังจะไม่รอดเลย จะให้ผมมีครอบครัว ก็ไม่อยากพาใครเข้ามาลำบากด้วย สิ้นสุดคำตอบนั้น คุณชบาเกิดความรู้สึกสงสารจับหัวใจ กับคำตอบที่ดูเจียมเนื้อเจียมตัวของปราโมท คุณชบากับปราโมทเป็นนายและลูกจ้างที่เข้ากันได้อย่างดีมาก เหมือนปราโมทจะรู้ใจคุณชบาไปเสียทุกอย่าง ปราโมททำหน้าที่ได้อย่างดี คุณชบามีความรู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งที่ปราโมทเป็นผู้ขับรถนำทาง จากวันเป็นเดือนเลื่อนเป็นปี ปราโมทกับคุณชบาทำงานใกล้ชิดกัน เจอกันทุกวัน ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในหัวใจของคุณชบานั้น เกิดความรู้สึกผูกพัน เกิดความรู้สึกเสน่หา มีความรู้สึกรักปราโมทแบบคนรัก คุณชบาเริ่มแสดงอาการความรู้สึกชัดเจนมากขึ้น ปราโมทพยายามปัดป้อง แกล้งทำเป็นไม่รู้ในสิ่งที่คุณชบารู้สึก แม้ว่าภายในลึกๆหัวใจของปราโมทนั้น ก็รู้สึกตกหลุมรักคุณชบาตั้งแต่แรกพบเจอ ปราโมทเริ่มไม่แน่ใจว่าตัวเองจะควบคุมความรู้สึกควบคุมอาการ ของคนขับรถกับนายผู้เป็นลูกสาวเศรษฐีได้นานแค่ไหน ปราโมทจึงได้ตัดสินใจ ยื่นใบลาออก และก็ไม่มาพบเจอกับคุณชบาอีกเลย ปราโมทพยายามจะทำหน้าที่เพียงแค่คนขับรถเท่านั้น มีแต่ความเจียมตัว มีแต่ความข่มใจ ไม่อาจที่จะทำสิ่งใดตามอำเภอใจได้ ปราโมทตัดสินใจ ทำในสิ่งที่คุณชบาไม่คาดคิด ปราโมทยื่นใบลาออก บอกคุณแม่คุณชบาว่า ไม่สามารถที่จะขับรถให้คุณชบาได้อีกต่อไป ขอลาออกตั้งแต่วันนี้ไป พรุ่งนี้จะเป็นวันที่คุณชบาจะไม่ได้เจอปราโมทอีกแล้ว เช้าวันใหม่ คนขับรถคนใหม่ คุณชบาตกใจมาก เสียใจมาก ไม่รู้ว่าเกิดเหตุอันใด ปราโมทจึงได้หายออกไปลาออกโดยที่ไม่บอกลาเธอ เธอได้ถามความกับคุณแม่ คุณแม่เธอก็ได้เล่า ความที่คุณปราโมทอธิบายเรื่องการรีบไปทำงานที่ใหม่ เธอไม่เชื่อในเหตุผลนั้น ว่าคุณปราโมทจะได้งานใหม่จริงๆ เธอพยายามที่จะติดต่อโทรหาติดต่อสื่อสารไม่ได้เลย มีเพียงจดหมายฉบับหนึ่ง ปราโมทได้เขียนและวางเอาไว้ ตรงที่พักแขนนั่งด้านหลังของคนขับ ปราโมทรู้ดีว่าคุณชบาจะต้องดึงที่พักแขนลงมาวางแขน และต้องเห็นจดหมายฉบับนี้ และคุณชบาก็ได้เห็นจดหมายฉบับนี้จริงๆ เรื่องราวในจดหมายฉบับนั้น ปราโมทได้เขียนบรรยายความรู้สึกที่แท้จริงทุกสิ่งทุกอย่าง สารภาพว่ารักคุณชบาตั้งแต่แรกพบแรกเห็น และมีข้อความหนึ่งที่ปราโมทเล่าว่า ปราโมทมักฝันเห็นผู้หญิงสวยคนหนึ่ง ในความฝันเสมอ คนคนนั้นหน้าตาละม้ายคล้ายกับคุณชบา เหมือนกับเป็นคู่ของเขาในอดีตชาติ ปราโมทเขียนบรรยายว่าไม่ว่าคุณชบาจะเชื่อหรือไม่ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในจดหมายนี้เป็นความจริง ปราโมทระลึกชาติได้ ปราโมทได้เล่าทุกสิ่งทุกอย่าง ในอดีตชาติให้กับคุณชบาฟัง เรื่องราวเหมือนกับที่พระเกจิอาจารย์เคยเล่าให้คุณชบาฟังไม่ผิดเพี้ยนแม้แต่น้อย คุณชบาอ่านไปน้ำตาไหลลิน น้ำตาที่ร่วงหล่นลงมาด้วยความเจ็บปวดทรมานจิตใจ ได้แต่คิดตัดพ้อในใจ ว่าทำไมหนอไม่ว่าจะอดีตชาติถึงปัจจุบันชาติ ความรักที่เธอกับปราโมทต้องพบเจอจึงได้เป็นรักต้องห้าม เป็นรักที่ไม่สามารถจะสุขสมหวังได้ ปราโมทเขียนบรรยายความรู้สึกในจดหมายนั้น และบอกคุณชบาว่า เขาจะไม่ทำผิดอย่างอดีตชาติซ้ำสอง หากชาติหน้ามีจริง ขอให้บุญวาสนาเขาทัดเทียมคู่ควร เป็นคู่บุญคู่บารมีที่มีทรัพย์สินเงินทอง มั่นคงมั่งคั่ง เสมอเหมือนเท่าเทียมกับคุณชบา ไม่ให้คุณชบาได้อับอายน้อยหน้าใคร ชาติภพนี้ดีใจมากที่ได้เจอกันอีก ถึงแม้จะเป็นเพียงคนขับรถของคุณชบาเท่านั้น คุณชบายังเป็นดั่งนางฟ้า แม้ว่าอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติ คุณชบาจะเป็นหญิงเดียวในดวงใจ ผู้หญิงคนเดียวที่ปราโมทจะรักและไม่มีวันลืมเลือน ขอให้คุณชบาโชคดี เจอกับคู่ที่เหมาะสม เจอกับความรักที่ดี ผมขอลาคุณชบาด้วยประโยคสุดท้าย เพียงเท่านี้ รัก ปราโมท เขาได้ลงคำท้ายว่ารัก และลงชื่อของเขาเอาไว้ คุณชบาร้องไห้ปานจะขาดใจ ไม่รู้ว่าจะตามหาปราโมทได้จากที่ไหนกัน คุณชบา ตั้งใจตั้งจิตอธิษฐาน ชาตินี้ขอครองตัวเป็นโสด จะภาวนา สร้างบุญ สร้างกุศล เพื่อให้สมหวังในความรักในชาติต่อไป เรื่องราวนี้ยังคงเป็นความลับที่คุณชบาไม่อาจที่จะเล่าให้ผู้ใดฟังได้ ได้แต่เจ็บปวดอยู่ในหัวใจ และได้แต่รอคอย รอคอยปราโมทหวังว่าสักวันจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมา หวังว่าปราโมทจะเปลี่ยนใจ หรือหากเกิดเหตุอันใด ปราโมทอาจจะเป็นคนที่ร่ำรวย มีสถานภาพทางสังคมทางการเงินที่เหมาะสมคู่ควร และจะติดต่อเปลี่ยนใจกลับมาหาเธอ แต่การรอคอยของเธอนั้นก็ดูเป็นการรอคอยที่ไม่มีความหวัง คุณชบารอคอยปราโมทจนอายุ 70 ปี ลมหายใจสุดท้ายก่อนจะเสียชีวิต เธอได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอบุญกุศลที่ทำมาทั้งชีวิต ทำให้เธอสุขสมหวังในความรักในชาติภพหน้า กับชายอันเป็นที่รัก กับชายที่เธอรอคอยมาทั้งชีวิต มีแต่หัวใจที่มั่นคงซื่อตรงต่อชายคนรัก ในอดีตชาติปัจจุบันชาติ และหวังว่าอนาคตชาติจะสิ้นสุดความเจ็บปวดทรมาน จะได้ครองคู่กันอย่างสุขสมหวังสักที แม่หมอขอจบเรื่องเล่าความรัก ตอนระลึกชาติ แต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะ เพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ